ครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนิเคอิบ่ายนะครับหุ้นนิเคอิบ่ายของวันที่นะครับของวันที่ ห้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะ หุ้นนิเคอิบ่ายเดี๋ยวสักครู่นะครับ มาชมกันเลยนะครับนี้นะ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาที่นี้ กดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดแชร์กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทางก็จะประมาณเลขให้ท่านผู้ชมได้เรื่อยๆเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไปนะครับ แปดกับเก้านะครับแปดกับเก้านะเจ็ดไปครับเจ็ดไป จุดทันนะครับจุดทันนะ ครับตามนี้นะครับตามนี้เลยครับก็ขอขอบพระคุณมากๆครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะนิเคอิบ่ายนะครับโอเคครับครับ